ลูกยางสาวไทยพ่ายญี่ปุ่น 0-3 เซตจอดป้าย 16 ทีม ศึกชิงแชมป์โลก 2025 การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก 2025 FIVB Women's World Championship 2025 เมื่อวันศุกร์ที่ 29 มิถุนายน 2568 ที่อินดอร์สเตเดียมหัวหมากกรุงเทพ รอบ 16 ทีมสุดท้าย เกมบิ๊กแมตช์ระหว่างทีมชาติไทย อันดับ 18 ของโลก รองแชมป์กลุ่ม A พบญี่ปุ่น อันดับ 5 ของโลกแชมป์กลุ่ม H วันนี้ โค้ชออสเกียรติพงษ์รัชตะเกรียงไกรส่งผู้เล่นชุดหลักลงสนามนำโดยพรพันธ์เกิดปราชศศิภาพร จันทรวิสูตร พิมพิชยากกรำ ทัดดาวนึกแจ้ง วิมลรัตน์ธนพันธ์ ชัชชุออนมกศรี และปิยนุชแป้นน้อย ตัวรับอิสระ เซตแรกทีมไทยออกสตาร์ทได้ดีบล็อกแน่นเกมรุกเฉียบขาดขึ้นนำ 6-2 แต่ญี่ปุ่นแก้เกมกลับมาได้ และอาศัยเกมรับเหนียวแน่นพลิกนำ 18-15 ก่อนที่มายูอิชิกาวะและยูกิโกะวาดะจะช่วยปิดเซตให้ญี่ปุ่นชนะ 25-20 ขึ้นนำ 1-0 เซต 2 ทั้ง 2 ทีมสู้กันสูสีแต้มเบียดกันตลอดจนถึงช่วงท้ายที่ญี่ปุ่นอาศัยความแม่นยำของฮารุโยชิมามุระทำแต้มสำคัญปิดเซต 25-23 ขยับนำ 2-0 เซต 3 ไทยแก้เกมและทำได้ดีขึ้นอาศัยการเล่นหลากหลายขึ้นนำอยู่พักใหญ่แต่ญี่ปุ่นไม่ยอมง่ายๆไล่ตามตีเสมอที่ 20-20 และปิดเกมได้ในที่สุด 25-23 ทำให้จบแมตช์ญี่ปุ่นชนะ 3-0 เซตด้วยคะแนน 25-20 25-23 และ 25-23 จากผลการแข่งขันนัดนี้ทำให้ทีมชาติไทยต้องหยุดเส้นทางในศึกชิงแชมป์โลก 2025 ไว้ที่รอบ 16 ทีมสุดท้ายส่วนญี่ปุ่นผ่านเข้าสู่รอบ 8 ทีมสุดท้ายไปพบกับเนเธอร์แลนด์ในวันที่ 3 กันยายน